สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Keetar Studio ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะที่สอบถามเข้ามาว่าเงินเยียวยานี้จะได้รับเงิน สาม เดือนหรือ สี่ เดือนหรือ หก เดือนกันแน่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ค่ะ หลายๆท่านนะคะก็ได้สอบถามมาแล้วก็ เพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิดนะคะ ก็ยังคงที่จะมีผู้ที่ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ ใน ประเทศของเรานะคะ ก็หลายๆท่านก็ยังคงเดือดร้อนจากการที่ยังไม่ได้ไปทำงานนะคะ เพราะว่าก็ได้ออกจากงานโดนออกจากงานนะคะ โดนไม่ได้จ้างต่อนะคะ ก็หลายๆท่านก็เดือดร้อนจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ซึ่งนะคะจากรายงานจากกระทรวงการคลังนะคะ ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะว่าจะทำการช่วยเหลือนะคะสำหรับคนที่โดนตัดสิทธิ์ไปนะคะ และสำหรับคนที่กำลังรอนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็ได้รับเงินไปแล้วนะคะ ซึ่งได้รับไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หลายๆท่านก็ยังคงสงสัยว่าจะมีการจ่ายเงินนะคะ อย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ จะได้รับในเดือนที่สี่อีกหรือไม่นะคะ คือตอนนี้นะคะยังไม่มีการที่จะแจ้งออกมา แล้วก็มีข่าวหลายๆข่าวแจ้งออกมานะคะ ว่าจะมีการจ่ายเงินเพิ่มมาเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หก หรือเปล่านะคะ ซึ่งข่าวตอนนี้นะคะก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ว่าจะทำการจ่ายเงินนะคะ ให้กับกลุ่มคนที่เดือดร้อนนะคะ จ่ายต่อเนื่องนะคะ เป็นเดือนที่สี่อีกนะคะ ก็ยังคงที่จะรอการพิจารณาจากกระทรวงการคลังอยู่นะคะ ค่ะ หลายๆท่านก็คงจะคลายข้อสงสัยแล้วนะคะ ว่าในส่วนของคนที่กำลังรอที่จะรับเงินในเดือนที่สี่นะคะ ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ ว่าจะทำการจ่ายเงินนะคะ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้จ่ายเงินให้กับผู้ที่เดือดร้อนนะคะ จากสถานการณ์ไวรัสโควิดนี้นะคะ ได้รับเงินไปแล้วนะคะ ซึ่งโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ ก็ได้ทำการปิดโครงการไปแล้ว แต่ก็ยังมีการทยอยจ่ายเงินให้กับกลุ่มคนที่กำลังรอที่จะรับเงินนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มตกหล่นอยู่นะคะ ก็ในส่วนของกลุ่มที่ในสถานะที่ไม่สามารถทำรายการต่อได้นะคะ ก็ยังคงที่จะทยอยได้รับเงินกันอยู่นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่อยู่ในสถานะสีเขียวนะคะ ก็ยังคงที่จะทยอยได้รับเงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกันอยู่ถึงแม้ว่าโครงการนี้จะปิดไปแล้วก็ตามนะคะ ในส่วนของกลุ่มอื่นๆนะคะ ที่ต้าได้พูดไปอยู่ทุกวันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเปราะบาง ก็คงที่จะยังรอที่จะรับเงินจากกระทรวงการคลังหรือ จากสำนักงานนะคะจากพม.นะคะว่าจะทำการโอนเงินให้กับกลุ่มเด็กกลุ่มผู้สูงอายุและก็กลุ่มผู้พิการนะคะซึ่งที่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนของเยียวยาอื่นๆนะคะส่วนกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็ได้รับเงินไปแล้วในบางส่วนนะคะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับนะคะท่านก็ตรวจสอบดูว่าท่านเนี่ยได้รับเงินในส่วนอื่นๆแล้วหรือไม่หากเกิดว่าท่านได้รับในส่วนอื่นๆแล้วนะคะท่านก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถึงแม้ว่าท่านจะมีบัตรอยู่ก็จริงนะคะไม่ใช่ว่าท่านได้อย่างอื่นแล้วแล้วท่านจะมารอรับเงินในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกนะคะส่วนในแต่ละเดือนที่ท่านได้รับอยู่แล้วก็จะเป็นในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับในทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นการไปกด รับเงินหรือไป รูดนะคะซื้อสินค้าตามที่ทางรัฐบาลนะคะหรือกระทรวงการคลังได้แจ้งออกมาก่อนหน้านั้นนะคะในส่วนของเงินช่วยเหลือสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการอื่นท่านก็จะได้รับนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มาอัปเดตข่าวสารสำหรับคนที่กำลัง มีข้อสงสัยนะคะว่าจะทำการเปิดลงทะเบียนอีกหรือเปล่าสำหรับคนที่เดือดร้อนอยู่ไม่ได้ทำงานหรือยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างอื่นนะคะทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่มีนโยบายที่จะทำการเปิดรับลงทะเบียนรอบที่สองนะคะและก็ยังไม่มีการขยายระยะเวลานะคะออกไปเพื่อที่จะจ่ายเงินเพิ่มในเดือนที่สี่นะคะตอนนี้ข่าวก็ยังเงียบอยู่นะคะสำหรับคนที่กำลังรอที่จะรับเงินนะคะก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้าต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ